มันคือหลายแท้ นี่มีผมหงอกนำบ่นี่ โอ้ มานี่ มานี่ มานี่
อิหยังอีก
ลูกนอนแล้ว
ลูกนอนแล้วเป็นหยัง มันก็ดีจ้ะ
ลูกนอนแล้ว ข้อยอยากกินหมกหม่ำ
อยากกินหมกหม่ำ
เออ
กลางวันแสกๆ นี่นะ
เออ กินตอนนี้ละ ข้อยอยาก
ว้าย
อยากแฮงตอนนี้นะ
กินยามคืนเอา
เอา กินตอนนี้แหม
อายเพิ่น
อายผู้ใดอยู่นี่ กินตอนนี้โลด
คนมันหลาย
กินตอนนี้ล่ะ
กินยามคืน
บ่ กินกลางเว็นก็กินนะ มีคนอยากเนาะ
มึงมาอยากหยังยามนี่
ที่ไทยอยู่นี่ ก็อยากกินยามนี่
บ่ได้กิน กินก็กินเป็นยามเนี่ยแม่นะ มากินหยังยามนี่
เอ้า
กลางเว็นมันกิน มันคนเปลี่ยนป้วน เปิ้นปานมันเยอะ
กินตอนนั้นมันก็แซ่บตั๊ว
มันก็แม่นอยู่ กินตอนนั้นมันก็แซ่บ มันก็มีแฮงนั่นแหละ
เออ กินแล้วก็มีแฮงอันนั้น
กินยามคืนมันยังมีแฮงก่อน
เอ้า
มันยังแซ่บ
ยามใดก็บ่แซ่บว่ะ
บ่แซ่บ
ก็แซ่บทุกตอนหั่นล่ะ
กินหม่ำอ้ายนะ มันต้องกินหม่ำตอนกลางคืน
กินหม่ำอ้าย
เออ
เดี๋ยวๆๆๆ
คนห่าหยังบ่อายฟ้าดิน มึงนี่
หม่ำอ้าย บ่แม่นแหละ ข้อยว่าบ่แม่นแหละ
อิหยัง
เจ้ามานี่ เจ้ามานี่ เจ้ามานั่งนี่ เจ้ามานั่งนี่ หม่ำอ้ายหยัง มานั่ง
เอ้า
นั่งถ่าอยู่นี่ เจ้าถ่าอยู่นี่
เอามา เอาตรงนี้เลยบ่ เฮ้ย ก็ได้เนาะ
เอาตรงนี้ละ
แต่มันโรคจิตแฮง
ถ่าข่อยก่อน ปล่อยก่อน
เออ คนมันบ่อายคนติ
อายเฮ็ดหยัง
อายเทวดาฟ้าดินติ
โอ้ย คนเขากินอยู่ลืมลำลืมลำ
โอ้ย
ของแซ่บของนัวกินยามใดก็ได้ตั๊ว
ไปเอาหยังบัดนี้
โอ้ย นั่งถ่าก่อน
ตายอีนี่ มาขึ้นหยังยามนี่ โอ้ย กูละงึด
เอ้า
กินหมกหม่ำเพิ่นมาสิเนี่ย เออ
หยังจ่มหยังบัด บอกกับไผ มาแล้ว
อีหยัง
นี่ดิ
นี่
หม่ำ
หม่ำ
หม่ำ ท่อนบักใหญ่เลย กินแล้วแซ่บมีแฮง ไปเฮ็ดให้ข่อยมันบ่ทันสุก แซ่บมีแฮง
หาสิแตกเลย กูว่ามันสิแดก
ยังก็ได้
เดี๋ยวมึงซื้อหมกหม่ำมา มึงก็บ่บอกว่าจะกินหมกหม่ำเนื้อ หม่ำเนื้อ หม่ำเนื้อ หม่ำหมู หม่ำแหนม
ลืมบอกเจ้าว่าข่อยอยากกินหม่ำใหญ่ๆ เพราะของเจ้ามันหม่ำน้อย
เอากอกกูสิเห็น มึงกินเบิ่งละบ่ โอ้ย
ข่อยก็กินดูอยู่ อันนี้ว่า
โอ๊ย
<laughs>